รีวิวไฟนะครับ ไฟตัวนี้สั่งมาใช้กับไฟบ้านนะครับ ที่ผมได้ออกคลิป ไปว่าแสงสว่างก็ดีหรือไม่ดีก็ไฟตัวนี้แหละครับ ยี่ห้อของไทยหรือเปล่า ของไทยเพราะว่าตัวหนังสือเขาเป็น ตัวหนังสือเขาเป็นหนังสือไทยที่เขาส่งมาให้นะครับ ก็ไม่แพงครับ สองอันก็ร้อยกว่าบาท เออเอาไปเนี่ยไป สองอันร้อยกว่าบาทนี่แหละ แต่ผมเอามาลองทดลองใช้กับพลังงานแสงอาทิตย์ ผ่านตัวแปลงไฟแล้วใช้ได้ดี ใช้กับไฟบ้านก็ได้ ใช้กับไฟพลังงานแสงอาทิตย์ก็ดีครับ ถ้าใครอยากใช้ก็สั่งเอานะครับ ไม่ได้ขายหรอก แต่มารีวิวให้ดูว่าไฟตัวนี้ใช้เป็นของไทยนะครับ เพราะกล่องมีภาษาไทย ใช้ได้ดีครับ ใช้ได้ดี ใช้ได้ดี ใช้กับไฟบ้านก็ได้ ใช้กับไฟพลังงานแสงอาทิตย์ก็ดี แต่ต้องผ่านตัวแปลงไฟนะครับ แสงสว่างจ้าเลยครับ จะนอนนาหรือนอนบ้าน หรือจะติดไว้รอบบ้าน ในบ้านก็ดีนะครับ ไฟตัวนี้ ขอบคุณมากครับ ที่เข้ามาดูนะครับ